มันบ่ได้แผ่นงัดคอเขาขัดหลังงัดคอน่ะ
มาถนัด โอม
เอาไหมแผ่นไม่ต้องขัดดอกมา
เดี๋ยว โอ้โห เพิ่งสารโอมวันนี้
เร็ว
ไขมันมาล่ะ
ขามันล่ะเฮ้ยที่หัว พอนับด้วยล่ะ
โอมยาตรงกลางนี่แหละ
เดี๋ยวตัวกลางอยู่พี่เอ้ยหันละ
พร้อมหรือยัง
หันละ
สอง สาม หนึ่ง
เอาอ่อนไหน
มา
เอาข้างนี้บ้าง
โอ้ยยังวัฒนาอยู่ข้างซ้าย เอาข้อนึงเลย
สอง สาม หนึ่ง
เอาอ่อนไหนก็ซื้อ โอมเป็นเด็กหน่อยไง
นะ ทำมาหาแล้วเดี๋ยวของก็มาสองหนึ่ง
เบิดเบิด
สองมือยังวนลงอยู่เอา
อ่ะ
เอาอ่อนเอาอ่อน
จบ
จบละ
เอามา
ขนาดทุนทั้งตัวแล้วกันนะ
โอมเฮ็ดดีดีดี
ขนาดทุนทั้งตัวแล้วกันนะยังเอามาวนลงอยู่
ว่าได้ดื่มทั้งตัว
เอาไหม
เอาอ่อนไหนซื้อ
เอาเรียนสูตรเล่นเกมนี้ไหมเอาไหม
เอาอย่าพึ่ง ฐานับก่อน หนึ่ง
สอง สาม
โอ้
เอาละ นี่นะ นี่นะครับว่ามือคันล้างเป็นไงล่ะ
โอ้ยจังไหนวะ
เดี๋ยวนี้มา ไม่เอาไม่เอา
โอ้มันเนี่ย
นี่แหละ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  แม่ มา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 ชนะ
เอาอ่อนไหนอย่าว่าเจะของอะนะเอาไป
3-0
เอฟ
กระโปงงานเนี่ยดึงเรื่องข้าวเดียว
อ่อนไหน
ส่งแม่ส่งแม่ส่งอะไรอยู่อ่ะ
ไปไป
ปากกาส่งกระดูกเขามันแข็งกว่า
เอามาสละแว่นเด็
ทำเน่า
สรุปแล้ว
ชนะชนะ คนไม่กินใช่ไหม
ในหนึ่งนะเอานะ
เสียงแทรกแซง
แค่สูบแค่สูบอะไร
ป้าไปอ่ะป้า
พาไกลไปหลาสายกัน
เดี๋ยวพากันพิงเด้อแม่บอก
จุ่มเงินมา
แล้วเขาต้องล้างให้มันร้อน ไปปลูก
โอ้ได้มาสี่เหียลงมา
มันคือเอาไปได้บัด
คือบ่เจ็บ
ผู้ใดเฮ็ดที่จู่วะเนี่ย
ห้ำเปียก บอกกันพอไว้เอาลงคลิปห้ำเปียกห้ำเปียก ห้ำเปียกห้ำเปียก
เปียก
ถ้าจะเป็นยังไง
ตามไปดู <laughs> มาแล้ว
โอ้ม ลูกหาก็หา ตาย โอ้เปิดน้ำนะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เปิดน้ำแน่ เปิดน้ำแน่โอม โหด
สวัสดีเด็ก
เปิดน้ำให้แน่
ไอ้มันขมไม่ได้นะวะ
เนี่ย
ถ้ามันตกเหรอ ให้ใครกันเด็ก
โอมเนี่ยงุ้มมองเฮา
ผมบริงุ่ม
ข้างสิ
ผมบริงุ่ม
ทำอะไรกัน
เปิดน้ำให้แน่เร็วๆ
โอ้มาคือตาย ผมบริเฮ็ดจังไงเมื่อนั้นอะไรมาละมือเด้อ
บอกว่ายายบ่ได้กินจ้ำ
เหนียวเหนียวหลังกัน บ่
ไปเอาดินจากไสบัน
นี่เดี๋ยว เพื่อน
ในกระถางเห็นปะ
ไอ้หางอะไร
โอบกินอย่างใส่ขวดใช่ไหม
เฮ้ยนี่แหละ นี่แหละ นี่ดิ
นะ
เอาพี่บ้าล่ะ
มันเกิดบ่อม
เกิดแล้ว
ไม่เอาขึ้นมา
แบงค์นี่จะมาแบงค์
เอาปุดแน่เอา
บัว
เอาดิขึ้นมาเลย เดี๋ยวคือลูกปุดเลยเลย
คุณแบงค์อยู่ไหนครับ
จริงอ่ะมันกัน
แป๊บนึง
พักนี่อย่างแน่
มืดแล้ว โอ้ บายบายหน่อยคุณโอม คุณพาดบายบายหน่อยแล้ว
เดี๋ยว
แบงค์เราเป็นรักเราเป็นรัก มาใช่ครับ